Happy New Year 2024 นะครับ ก็วันนี้ถือว่าเป็นวันเริ่มต้น ของปี 2024 นะครับ ก็ เอาคำแนะนำนะครับ และคำอวยพรของพี่มาร์คมาแชร์ท่านฟังแล้วกันนะ เพราะว่าน่าจะ มีน้ำหนักและก็มีคุณค่ามากกว่านะครับ วันนี้พี่มาร์คก็ได้ทวีตนะฮะออกตั้งแต่ 7 ชั่วโมงที่แล้วเนาะ เป็นภาพที่สวยงามมากครับ มันเป็นเส้นทางเนาะ เส้นทางไปสู่ดวงจันทร์ครับ ซึ่งโอ้เส้นทางคมชัดมากครับ ดวงจันทร์ก็ สวยงามครับนะฮะ เป็นภาพที่สื่อได้ดีมากว่า มันเป็นเส้นทางที่คมชัด คมชัดแล้วก็ วิ่งฮะ วิ่งอย่างแบบ ไม่ต้องคดเคี้ยวมากนะ มันก็คดเคี้ยวตามธรรมชาติพองามครับ แล้วก็ ไม่กี่ขยักก็ไปถึงเป้าหมายแล้วครับ มันเป็น easy road นะฮะ ก็คาดหวังนะว่าปี 2024 นะฮะ มันจะเป็นเส้นทาง สู่ความฝันของคุณนะฮะ แล้วก็ Happy New Year ฮะสำหรับทุกคนนะ นอกนี้ครับผมก็ได้เอาไปค้นทวีตเดิมแกนะ แกก็มีคำแนะนำที่ดีนะครับ เกี่ยวกับ ปีที่แล้วก็ปีนี้นะ บอกว่า ถ้าปีที่แล้วเนี่ย คุณเจอความยากลำบากนะครับ อย่าได้ทิ้งไปนะครับเนี่ย มันจะมีคำพูดหนึ่งที่บ้านเราว่านะ ปีเก่าทิ้งไป ปีใหม่เข้ามาวันนี้นะ อะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งไป ไม่ใช่นะครับ พี่มาร์คบอกอย่างว่า แม้ว่าปีที่แล้วเนี่ยนะ มันเป็นปียากลำบากนะครับ อย่าได้ทิ้งไปโดยทันทีครับ อย่าปล่อย ผ่านนะครับ แต่จง นั่งนึกถึงค่ะ แล้วก็บันทึกว่าเอ๊ะ ไอ้ความยากลำบากนั้นมันให้อะไรเราบ้างครับนะ ไม่ว่าจะเป็นบทเรียนฮะ ไม่ว่าจะเป็นความรู้ครับ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำครับ แล้วก็ ประโยชน์ที่เราได้จากมัน เราแข็งแกร่งขึ้นไหมนะฮะ เรามีความรู้มากขึ้นไหม ได้บทเรียนอะไรมาไหมนะฮะ บันทึกไว้ครับ เก็บไว้ เป็นของดีเหมือนกับว่า เหมือนเราคุยเอา ก้อนทองคำจากขยะเอามาครับ คุยเอาของมีประโยชน์มา เก็บไว้กับเราครับ เอาใช้ในปีข้างหน้าครับ ใช้ในเส้นทางข้างหน้าครับ แล้วก็ค่อยทิ้งมันไปครับนะฮะ บันทึกนี้แหละ จะเป็น ตัวช่วยที่ดีครับ สำหรับการเดินทางไปสู่เป้าหมายคุณ ในปี 2024 ครับ เพราะว่าถ้าคุณมีของดี ที่ได้จากบทเรียนปีที่แล้วนะ คุณจะเป็นคนที่ ดีกว่าเดิมครับเพราะว่าอะไรครับ หนึ่งคือ คุณมีความรู้มากกว่าเดิม จากประสบการณ์ยากลำบากที่ผ่านมา คุณจะแกร่งกว่าเดิมครับเพราะว่าคุณผ่านมาได้แล้วครับ รู้มากกว่าเดิมแกร่งกว่าเดิมครับรับรองว่า เส้นทางใหม่ มันจะง่ายกว่าเดิมครับ คุณจะไปไวกว่าเดิมครับนะฮะนี่ก็เป็นสิ่งที่พี่มาร์คแนะนำนะครับ แล้วก็ขอบคุณซะ ขอบคุณอดีตที่ผ่านมาครับที่ยากลำบากนั้นทำให้คุณเป็นคนที่ ดีขึ้น แกร่งขึ้นในวันนี้และคุณจะต้อง ไปได้ไกล ในปีนี้ปีต่อไปเนี่ยมากกว่าเดิมครับเนี่ย รับรองว่าถ้าคุณมีสิ่งนี้ไว้ด้วยนะ 2024 รับรองว่า คุณไปถึง เส้นชัยที่คุณต้องการแน่นอนครับเส้นทางคุณจะเรืองรองครับเรืองรองสว่างวาบไปนะฮะ แล้วพี่มาร์คแนะนำครับว่าเนี่ย ถ้าอยากจะ ตั้งเป้าหมายปีใหม่นะเรียกว่า New Year Resolution นะครับ แกบอกว่าแนะนำนะถ้านึกอะไรไม่ออกในการเทรดนะ ให้ ลองครับนะตั้งเป้าหมายในการรักษาวินัยครับโดยการยึดตามกฎครับ แกก็ใช้นะตลอด 38 ปีครับคือ 1 คือ ตัดขาดทุนเสมอครับตัดขาดทุนเสมอ ระบุ จุดขายตัดขาดทุนก่อนเข้าเทรดครับ อย่าให้ขนาดความเสี่ยง โตกว่าขนาดกำไรนะครับ แล้วก็ เมื่อได้กำไรก้อนงามนะต้องล็อกไว้ครับ อาจจะมีการขายแบ่งครึ่งหรือเมื่อล็อกกำไรไว้ก่อนครับตั้ง stop loss ไว้เลยฮะ อย่าปล่อยกำไรก้อนงามให้กลายเป็นขาดทุน ไม่ถัวเฉลี่ยขาดทุน แล้วก็สุดท้ายคือรู้จักผ่อนหนักผ่อนเบานะ ตลาดเล่นยากนะฮะตลาดทำเงินยากก็พยายามอยู่เฉยๆหรือเทรดให้น้อยสุดครับ position size ให้น้อยสุดครับ ตลาดเล่นดีตลาดเล่นดีกำไรงาม easy money ค่อยจัดหนักครับเนี่ยนี่เป็นสิ่งที่ New Year Resolution ครับที่ พี่มาร์กแนะนำนะครับ แล้วก็ สุดท้ายนะครับผมก็อยากขอบคุณเนาะ มีสมาชิกครับที่โอ้เป็นแฟนพันธุ์แท้สมาชิกตัวยงนะครับของช่องเซียวนะครับ คุณธนชิตเตชะหงษานะครับ คนนี้ก็เป็นสมาชิกทั้งปีเลยครับโอ้โหขอบคุณมากครับขอบคุณหลายๆเลยนะฮะ คนนี้ถ้าจะไม่ผิดนะน่าจะเป็นคนที่ไปคอมเมนต์ทางเพจเซียวบุ๊กว่า เขาเทรด ด้วย จากหนังสือที่ผมอ่านหนังสือที่ผมเขียนนะ เทรดด้วยแนวทางที่หนังสือผมเขียนแล้วก็ได้กำไรมากมายแล้วก็อยาก support นะครับน่าจะเป็นคุณธนชิตนี่แหละก็ ขอบคุณมากนะครับที่ให้การ support ทุกเดือนครับนะแล้วก็ ตอนแรกผมก็คิดว่าเอ๊ะ ลืมหรือเปล่านะ แต่พอดูที พอหมดอายุแกก็สมัครใหม่นะแสดงว่า มีความตั้งใจแล้วก็ มีจิตที่ ตั้งใจสูงครับนะ <laughs> ว่าอยากจะ support นะครับก็ขอบพระคุณมากๆนะครับคุณธนชิตนะครับแล้วอีกคนหนึ่ง ที่มาใหม่นะครับคุณพรศักดิ์ ธีระธนบูรณ์นะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่ให้การ support เช่นกันนะครับเพิ่งเข้าร่วมแล้วก็ มีหลายท่านนะครับที่ก่อนหน้านี้ก็ให้การ support นะครับ คนละเดือน คนละเดือน2เดือนนะครับก็ ขอบคุณเช่นกันนะครับที่มีน้ำใจนะครับให้ความกรุณาเนาะ support เซียวนะครับ ก็ ถ้าท่านใดอยากจะนะครับอยากจะ support ก็มีหลายแนวทางเนาะ ไม่จำเป็นจะต้องมาทางการเสียเงิน support ก็เป็นสมาชิกก็ได้นะครับก็ถ้าใคร support เป็นเงินสมาชิกก็ขอบพระคุณอย่างสูงครับแต่ว่า ถ้าใครอยากได้มีอะไรที่มันติดมือก็หนังสือก็มีนะครับหนังสือเล่มตอนนี้ผมมี7เล่มนะครับ ก็มีขายที่เพจเซียวบุ๊กเนาะ อีบุ๊กเนี่ยเยอะหน่อยครับเพราะว่า ตอนนี้ผม ไม่อยู่กรุงเทพนะครับผมอยู่ต่างจังหวัดดังนั้นเนี่ยการทำอีบุ๊ก สะดวกกว่านะเพราะว่า เขียนแล้วก็อัพขึ้นไม่มาเก็ตเลยฮะตอนนี้ก็มีอยู่15นะครับ15เพราะว่า หนังสือเล่มก็ ทำเป็นอีบุ๊กหมดแล้วครับแล้วก็จะมีหนังสือประเภทหนังสืออีบุ๊กฟรีครับก็มีนะครับแล้วก็อีบุ๊กที่เขียนขึ้นมาใหม่ๆไม่ว่าจะเป็น Trader Journey Ego นะครับแล้วก็ Minervini Go Nugget นะครับ Edge เล่นหุ้นขาดทุนการไม่ก็เทคนิคนะครับเนี่ยก็ support ได้ทาง ไม่มาเก็ตนะครับ ก็ สุดท้ายนี้ก็อวยพรนะครับ ขอให้ปี 2024 นะฮะของคุณนั้น เป็นเส้นทางที่ คมชัดฮะ เส้นทางที่ พาคุณไปสู่ ความฝันที่คุณต้องการครับนะเทรดก็ได้กำไร เป็นอย่างดีมี Easy Money ผมมั่นใจว่าปีนี้24 นะ น่าจะเป็นปี Easy Money เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยมันลงแบบ ลงมายาวนานเหลือเกินนะ น่าจะขจัดคนที่ อ่อนแอไปได้เยอะครับดังนั้นการขึ้นรอบใหม่น่าจะเป็นอะไรที่สนุกสนานดังนั้นเนี่ยก็เตรียมตัวให้ดีครับนะฮะเตรียมตัวให้ดีสำหรับ Easy Money ปี 2024 นะครับขอให้ท่านสำเร็จ ในปี 2024 นะครับสำเร็จสุขภาพแข็งแรงครับแล้วก็มีสุขภาพจิตที่ดีครับนะฮะ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การ support เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ